พบกับ สาม เกมฟรีคุณภาพ ระดับ สาม ดาวที่คุณต้องไม่พลาด เพราะผู้ใหญ่เขาใจดีมากๆ ไปติดตามได้ว่าเกมอะไรบ้าง สวัสดีครับ ผม LVMAX ครับ ช่องผมแนะนำเกมฟรี เกมถูกแล้วก็เกมดีนะครับ รวมถึงเทคนิคเกมต่างๆ หลักๆ ผมจะอัพคลิปทุกวันอาทิตย์และวันพฤหัสครับ ถ้าไม่อยากพลาดเกมฟรีและเทคนิคเกมต่างๆ อย่าลืมกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ มีข่าวว่า Epic Game ผู้ใหญ่ใจดีของเราเขาจะแจกอีก สาม เกมนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้แจก จี ที เอ ห้า ไปในวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ไปกดรับก็เข้าลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ ก่อนที่จะหมดเวลา ส่วน สาม เกมที่กำลังจะแจกนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลย มาถึงเกมแรก Civilization หก เป็นเกม Turn Based แนวขยายอารยธรรมสร้างฐานนะครับ หลายอย่างที่อิงประวัติศาสตร์จริง อย่างถ้าเกิดว่าคุณเลือกประเทศไทยเนี่ย ก็จะมีพ่อขุนรามคำแหงด้วยนะ และการทำลายล้างศัตรูในรูปแบบต่างๆอ่ะ คือแบบมันจะมีทั้งการค้าวิทยาศาสตร์ แล้วก็สงครามฆ่าล้างบางแบบที่เกมทั่วไปทำกันนะนะ แล้วก็เวลาในแต่ละวันถ้าคุณได้เล่นเกมเนี่ยมันจะหมดไปไวมาก เหมือนกับนั่ง time machine เพราะว่ามันสนุกมากครับ สมมติคุณเล่นตอนเช้าใช่ไหม คุณรู้ตัวอีกทีก็แบบ ฮะ นี่กลางคืนแล้วเหรอเนี่ย เออ ต้องไปลอง และ Civilization หก เนี่ยนะครับ จะแจกใน Epic Game ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ส่วนเกมที่ สอง นะครับ Borderlands The Handsome Collection เป็นเกมแนวปาร์ตี้ครับ ปาร์ตี้ที่จับปืนจับระเบิดยิงกันแบบบูล้างผลาญสุดๆไปเลยครับ ซึ่งใน The Handsome Collection นะครับ จะรวมถึงเกม Borderlands สอง ครับ แล้วก็ ดี แอล ซี อีกเป็นชุดเลยครับ ซึ่งคุ้มค่ามากทีเดียวครับ รีบไปกดรับมานะครับ โดย Borderlands สอง The Handsome Collection นะครับ จะแจกฟรีในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับผม และมาถึงเกมสุดท้ายเกมที่ สาม นะครับ ARK Survival Evolved นะครับ เกมนี้จะพาเรากลับไปสู่ยุคของไดโนเสาร์ครับ เกมนี้เป็นเกมแนวประจนภัย Survival ก็คือเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากสภาพอากาศไดโนเสาร์ แล้วก็ผู้เล่นด้วยกันเองนะครับ โดยเกมนี้จะมีจุดพิเศษก็คือเราสามารถ train ไดโนเสาร์ได้ เราสามารถเอาจับมันมาเลี้ยงให้เชื่อง เอามันมาขี่ได้ เอามันมาทำภารกิจต่างๆได้นะครับ โดย Ark Survival Evolved นะครับ จะแจกฟรีในวันที่ สี่ มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ครับ เพื่อนๆอยากเล่นเกมที่ว่ามานี้เกมไหนมากที่สุดครับ พิมพ์ หนึ่ง สอง สาม มาในช่องคอมเมนต์ได้เลยครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปเนื้อหาจัดเต็มแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย